เราบังมาตรงโฮมอยู่
นี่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  เปิดให้ออกแต่ทางเพิ่นหลายมาออกทางเฮานำแน่ สัตว์ปลาตะกอดพี่น้อง ปุ้ยมีแต่เห็ดปวกจ้ะ เป็นขาวๆอยู่ว่าพี่ว่าพี่พี่พี่นะ โอ้เห็ดออกไกลๆบ้านเจ้าของจ้ะ ปุ้ย
งามให้ครับพี่น้อง
ไปเราบอกอีกเนาะตากล้องเนาะ
แม่น
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองเมน้อยอีสานบ้านนาจ้ามินิกพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า มาพบกันในวันที่9 ตุลาคม 2568จ้ะเขาก็มาทางไม้ป่าบ้านน้องจองตำบลนาคามอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้ะ มาเมื่อวานนี่ก็บ่มานปานใดพอได้แกงแล้วแต่ก่อนเนาะ
แม่ครับผม
มื้อนี้ก็ไปลุ้นกันเบิ่งจ้าว่าสิโศกสิมานบ่ไปกันเลยจ้า
กันเลยครับผม
เบิ่งเอียงนี่ตะก้องตะก้องอู้ยพอแล้วจ้าพี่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  พี่พี่ แล้วก็พี่อีก พี่ย้ำมาพี่แม่น้องสิเปิดให้เบิ่งระวังเหยียบเด้อ แม่นเบิดพี่พี่น้องจ้าโอ้ยกำลังเห็นน้ำเพิ่นจ้า กำลังเห็นน้ำเพิ่นกำลังเห็นน้ำเพิ่นพี่พี่ป๊าด มาย้ำมาใกล้ๆระวังเหยียบ เอ้ยหัวกระสุน หัวกระสุนหัวกระสุนตะก้อง โอ้แมนหมดเลยพี่พี่พี่ นี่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  เปิดให้เบิ่ง เอ้ยมันน่ะ โอ้ย งามคักงามคัก พี่พี่ เอามันจะออกสายไปทางไหนเนาะตากล่องเนาะ
แม่ครับผม
เห็นมาพี่เลยจ้ะงามแห้งงามแห้ง หมูแหลกแหกหมันเนาะตากล่องเนาะ
แม่ครับผม
เอ้ยเห็ดปวกจ้าพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
งัดน้ำเพิ่นละจ้า
ก็คือเบิ่งอยู่ห้วยบ่มีเข้าป่ามาพอเลย
จ้า โอ้ยจอบจนว่า ปาดตะกอก เอ้ย
เราบังมาตรงโฮมอยู่ครับพี่น้อง
จ้า โอ้ยสั่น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  กำลังเห็นจุ่มหนึ่งเนาะ
แม่ครับผม
เอาขาหลุดสับพี่
ตะกล่องว่าเพิ่นสิโผล่อีกอยู่ดอกนี่
โผล่อีกจ้ะ มืออื่นโผล่จ้ะ โอ้ยเพิ่นหากใหม่หลายขาเพิ่นเมิดคอยยาว คือบ่ขึ้นนะ มีหน่อยยังงัดหมองดินทรายนะ จุ่มแรกจุ่มแรกจุ่มแรกแหกมัน แถวนั้นมีบ่ โอ้ยเป็นบ่ มีหมองดินน้ำล้วมเพิ่นก็ยาวอยู่เนาะขาเพิ่นเนาะ
แม่นครับผม
สำนึกสำนึงบ่เห็นเลยเดี๋ยวนี้ นะ เอาหันก่อนก็ได้ถ้าก็
ไป
นี่ดิเฮ็ดตัวนี้ ดอกกำลังเป็นตาหักเลย มินิฮะ บ่ เดี๋ยวนี้
ตัวนี้ก็แม่นได้ไหมเนาะที่ว่าเพิ่น
แม่นอยู่เห็นอยู่
ดอกมันถึกจอ
นี่เฮ้ย
น่าคือว่าตัวที่สักกัน
ฮะ
นี่ๆฟังตะกล่องคนถึงหน้าก็มี หน้ากับหลังพี่น้อง เด็กยางเป็นมุมไปเลยเนาะ
จ้ะ ไปหมุมผลบ่
แม่นตะกล่องสมาพี่
เอามือลูบเบิ่ง นี่เนาะ
มัน เป็นอันนี้น้อยๆเด้
แม่น
ตัวเพิ่นโพก็มี ดอกใหญ่ดอกน้อยปนกันไปครับผม
เบิ่งนี่ หางนี่มานี่
ดอกน้อยๆ
โอ้ย นี่เนาะอันนี้ นี่ใช่ล่ะ
กดขี้ดินถึกแล้ววะ
น้อยแฮะ ขึ้นเบิดหลากเบิดโคน สัตว์ปะตะก็
นี่ครับผม
กำลังได้งัดอำเภอเด้อจ้ะ เห็ดปวกปีนะ
เอากระจอบตลอดด้วยกันพี่น้องหาเสมอด้วยกัน
จ้ะ จอบขนาดจอบเนี่ย
ถือมือเพิ่นออกนะครับผม ท่านมีดอกบานพอดอกมันไม่หน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
จะจูมครับผม
อื่นจะขึ้นอีก เห็นแล้วว่ะ ดูเบิ่งก่อนน้ำมันนี่
ดูเบิ่งนะ เคยดอกหน่อยเพิ่น
ใช่ค่ะ
ระวังน้ำมันสั่นเฮาสิเหยียบ
พี่ตะก็เอาพี่ก็
ตัวนี้ก็แม่นนี่นี่แม่น ขาวๆนี่
ขาเพิ่นเนาะ
ดอกเพิ่นถือเจาะ
มันคือเจาะ มาเห็น ย่างมาเห็นดอกนี้ก่อน
งานดอกขาวเป็นน้ำขาวๆ
อู้งามแฮง ก็เอ้ยมานะ ออกแต่ทางเพิ่นหลายมาออกทางเฮานำแหน่ นิดหน่อยก็อยากเก็บคือกัน นี่ล่ะมีหน่อยย่างมาเห็นดอกนี่หูเลย
แต่ตัวนี้ก็กำลังเริ่มบานเนาะ
จ้ะ มันหมานจ้ะ
เห็ดกอครับพี่ ดอกหนึ่งครับผม กอแดงมีหน่อยพยางเข้าไปถึงไหนนะครับผม
เห็ดดำผึ้งดำ ผึ้งข้าวน้อยโอ้ยไม่หน่อยบ่ได้ยินเสียงเกาะ สโลสโลโมซัน นี่ดอกงามเนาะ
แม่ครับผม
เอ้าละโงกบานบ้านหนึ่งจ้ะ โอ้ยบานเนาะ
แม่ครับผม
เห็ดปวกห้าใส่กับบ่เห็นเห็นยอมเดียวเนาะ
ออกมองเดียวผมนะพี่นะ
แม่นกำลังออกมาจักเนาะตะของเนาะ
ดอกเดียวเห็นบ่
แม่น เอาเดี๋ยวจ้ะว่าได้แกง เตรียมกัน น้องดำมาหนึ่ง
พี่น้อง มาเลาะเบิ่งหม่องเขาเคยเก็บน้ำไม่นานเนาะ
แม่นจ้า บ่เห็นเนาะ
บ่เห็นครับผมออก ย่อมเดียว
ยอมเดียว
เห็ดปวกก็ได้ ก็รอหาเห็ด อื่นไปนำแล้วนะไม่นานเนาะ
แม่นเฮ็ดอื่น
เพราะว่าเรารอเบิ่งเห็ดปวกก็หมดทุกห่มแล้วนะครับผมก็บ่มีครับผม
มันอาจสิกำลังเหลืองก็เป็นไหนเนาะ
แม่นครับ
กำลังเริ่มออก หาลุ่นไปเรื่อยๆว่าสิออกหน่อยออกหลายสันเลยเนาะ
แม่นครับ หาลุ้นกันต่อกันนะไม่นานเนาะเพราะว่าตอนนี้เรายัง ขึ้นมาทันหอดข้ามเต็นอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ก็รอเบิ่งเรื่อยๆกันต่อครับพี่น้อง ไปครับผม หาลุ้นกันต่อครับผมว่าเราสิพอเฮ็ดอีกบ่นะไม่นานเนาะ
โตสิมาทำได้
แม่นครับผม ออกอีกแล้วครับพี่น้องเฮ็ดละโงกเพิ่นว่า
ละโงกไข่หนึ่ง
โงกขาวบ่
แม่น มีแต่คือเนาะพอมัน
แม่นครับผม
เฮ็ดปวกสิพอเป็นหมู่ใหญ่ๆคือเพิ่นในกระบอกเนาะ
พอยอมหนึ่ง
แต่ว่ามื้ออื่นเฮาก็อาจสิมานก็ได้เด้ล่ะ
แม่นครับผม
เพราะว่า กำลังเห็นเนาะ
แม่นครับผม
ป่า ทางเฮา ดอกนี้สวยจ้ะ ผึ้งเหลืองหรือว่าเหลืองนานแล้ว
หายากคือเก่าครับพี่น้องเห็ดมื้อนี้
แม่นจ้ะ โอ้ ดูดิ โอ้เหม็นใหญ่อยู่รถเนาะ
แม่นครับผมบ่ได้เอามานำ
มาต่อจ้า อุ้ย
เอาละครับ
อ๋อยอมนึงน่ะ ดอกงามเนาะ
นี่ครับผม
นี่จ้ะ พี่ พี่พี่พี่ พี่ เดี๋ยวสอง
นี่
ออกบ่หนาเนาะ
นี่ครับผม
ออกบ่หนาน่ะ เก็บอยู่บ้านแล้วก็มาเก็บอยู่ป่าต่อ
เก็บอยู่ป่าแล้วก็มาเก็บอยู่บ้าน
เออ
<laughs> มานะครับ
มีอะไรบ่ผิดแต่งงาม
เดี๋ยวนะ พี่
ๆเห็ดปวก นี่จ้า เอาเบิ่งเบิ่ง เฮาออกมาแต่ป่าเฮามาพ้อ ใหญ่เพิ่นเก็บอยู่ป่า
แม่นครับผม
อยู่บ้านเนาะ พี่หน่อยมารอเบิ่งเห็นคือกันอยู่จ้า พี่หน่อยเว้าผิดทีแรก ออกมาแต่ป่ากับมาหมานอยู่บ้านจ้ะโอ้
ขนาดสิออกแต่เมื่อวานนะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้า
บานนะครับผม
เฮาบ่ได้มาเลาะเบิ่ง
บ่มีใหญ่เข้ามาแม่น่ะ
บ่เพิ่นอันนี้ขึ้นอยู่แล้ว
รายงัดก็ขึ้นเนาะ
จ้า คนมาบ่ นี่จ้า ปาดพี่น้อง ปุ้ยมีแต่เห็ดปวกจ้ะ เป็นขาวๆอยู่ว่าพี่ว่าพี่พี่พี่นะ โอ้เห็ดออกไกลๆบ้านเจ้าของจ้ะ ขาเพิ่นบ่ค่อยยาวปานใดเนาะ
เห็นตอนจูมเนาะแต่ว่าเห็ด
แม่นจ้ะ
อาจจะเป็นเห็ดคนละ อันกับที่เราเก็บอยู่ป่าเนาะพี่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ตอนนั้นสิเป็นเห็ดปวกขอดอเนาะ
ตัวนี้เป็นดอกขาวเนาะ
เห็ดปวกขาว เห็ดปวกขาวเห็ดปวกใหญ่เนาะ
จ้ะ บ่เห็ดปวกขาวเนี่ยแต่ว่าบ่แม่นขาวใหญ่
บ่แม่นขาวใหญ่บ่
จ้า
ขาเพิ่นก็สิบ่อันนี้ปานใดเพราะว่าเพิ่นบานแล้ว
จ้าเฮาก็บ่เอายาวละ
แม่นครับผม
อยู่ใกล้ๆบ้าน
ไปฮอดป่าเห็ดหายากพี่น้อง
แม่น นี่ค่ะ
อยู่ใกล้บ้าน
มีสัญญาณ
มีสัญญาณครับพี่น้อง
จ้ะ แต่ว่าโอ้ยบังก็บ่บอกเนาะ โอ้ยเกือบโลด ให้ตัวมาขอก่อนมื้อนี้เนาะ
แม่นครับผมแต่มื้ออื่นนี้
บ่ได้
บ่ได้เลยพี่น้อง
นะ
บ้านกับบ้านตอนเช้านี่ก็คือ
แม่น มันเลยตัว โอ้ เห็ดปวกได้นี่ กีบหนึ่งก็เสียดาย โอเค อุ้ยดอกงามแฮะ
ดอกใหญ่นะ
จ้ะ
โอ้จุ่มมันก็มีทั้งนั้น จุ่มขึ้นมา
เพิ่นบ่ค่อยมีใบใหม่เนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นก็เลยอันขาบ่ยาวจ้ะ ลอง คืออยู่ป่าเบิ่ง ขายาวอยู่นะคะ
นี่ไม่น่าตัวนี้
ไหน
จุ่มเพิ่น
จูมคือ
จุ่มเกือบหลุด
<laughs> โอ้ยขา บ่ได้ นี่
จะไปพี่น้องเปลี่ยนมุมครับผม
จ้ะ นั่น อุ้ยบ่ต้องงัดก็ขึ้น
ตัวนี้ขาเพิ่นใหญ่เนาะ
จ้ะ บ่ดินเพิ่นหลวมหลวมนำ
เป็นดินจังดินใส อุ้ย
โอ้พี่ดอกนึง
วางดอก นั่นนะ
มาแล้ว
เฮามาเลาะเบิ่งเพิ่นก็บ่ออก ก็ไปป่ากลับมาเลาะเบิ่ง เพิ่นออก
สองดอก
แต่ของเห็นป่าเพิ่นเลาะป่าก็เลยบอกว่าลองมาเลาะเบิ่ง
จ้ะเพิ่นมาตากข้าวเฮาตากข้าวเมื่อวานเฮาบ่ได้เลาะ
แม่นผม
เฮ้ย นี่เห็นบ่เพิ่นก็สิขายาว เพิ่นมีใบใหม่ ถ้าบ่จิ้มเอาลึกเนาะ
แม่นครับผม
ตัดเอาเลยจ้ะ แต่ถ้าปีหน้าเพิ่นออกให้เราเก็บอีก
ออกอยู่เนาะขนาดวันเราเก็บว่างหั้นนั่น ซุปีเรามาเบิ่งอั่นยังบ่ออกเนาะมาออกปีนี้
เอาเปลี่ยนเป็นมุมเป็นมุมไปเนาะของเพิ่นหกเนาะ
แม่นครับผม นี่บ่ แล้วก็มีหน่อยเห็นจุ่มเพิ่น
จูม
นี่ ตัวนี้คือออกหก โอ้ตัวนี้บานนะ
บานกับบานงาม
ดึงเอาเลย
อันนี้ บ่แม่นสิเต็มตาอยู่นี่บ่ตะเกาะ
เต็มอยู่ดอก
นี่
โอ้ยอยากได้ตอนจูนะหน่อยเนาะ
เมื่อวานเนาะ
แม่นคือสิงามแฮง
จ้ะ
แต่ว่าส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้อง
นี่ละ ได้งานนำเพิ่นแล้ว
แต่ก็บ่พอเนาะ
จ้า แต่กี้แต่น้อยๆแม่น้อยก็มาเล่นอยู่นี่แหล้ว ป่าไกลๆบ้านนี่ มันเป็นห่ม
หันนิดหน่อยเพิ่นอยากนอนครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นเซาอยากนอนแล้ว
อยากนอน กินยาแก้
<laughs> กินยาแก้แพ้ลงไปอยากนอน ตอนนี้เห็นเห็ดเซาอยากนอนแล้วบ่
เศร้าเลย
<laughs> ตื่นเต้นหมดเลยเซาอยากนอน
แม่ เฮ็ดบ่พอก็อยากนอนตั่ว เออพอดีปิดคลิปอยู่บ้านเราเลยเนาะ
แม่นครับผม
อยู่ติดกับบ้านอยู่หน่อยเรือนอยู่หน่อยนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นน่ะเป็นป่าวัดเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ เป็นหญ้ารกเนาะ
แม่นครับผม
บ่คืออยู่ป่าเด้อจ้ะ โอ้ย
<laughs> หมวกหลุด
โอ้ ยเพิ่นน่ะ
ขาเพิ่นยังได้อยู่เด้อแกงได้ครับผม ดอกน้อยดอกใหญ่ อยู่ที่นี่เพิ่น ราคาอันนี้แน่เนาะ ขาเพิ่นบ่ใหญ่แต่เห็ดปวกเขาดอกนำเนาะ
เห็ดปวกจิกเห็ดปวกน้ำแกงเนาะ
แม่นบ่
จ้ะ
คือสิแม่นครับผม เพราะว่าเห็ดปวกเขาดอกอัน หัวเพิ่นต้องอัน ดำๆกว่านี้เนาะ
เพิ่นบานหรือเปล่าล่ะก็ แต่จูมเพิ่นสีดำอยู่บ่จ้ะ
แต่ว่า ป่าเก็บบางหั้นก็มีดอกจูมเพิ่นก็บ่ได้ดอกสีดำคือเราเก็บมา
เพิ่นขาวเนาะ
แม่น เห็ดปวกขาวบ่ หากบ่แม่นขาวใหญ่เนาะ
เห็ดปวกจิก
แม่นเห็ดปวกจิก
เอ้ย เก็บกันฟินฟิน
ต้นไม้ก็บาง
ต้นไม้แย่งสิ นี่หน่อยถอดเอาเลยจ้ะ
ไกลบ้านอีหลีครับผมมึงมีฮอดคันน้ำ
<laughs> ใกล้บ้านนี่ละจ้าบ่เป็นหยังดอก แต่ว่าบ่แม่นขยะอีหยังเด้อ โอ้ยเบิ่งในตา เกือบเต็มตา
มาแล้วบ่
โอ้ย
งามแฮงครับพี่น้อง
ไปรอเบิ่งอีกเนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
ไป ตัวนี้คือมีหัวแหลมๆนำ
ดอกออกก้อนออกรุ่นแล้วเนาะ
หางเพิ่นนี่
มา
นี่ ถ้าหัวเพิ่นเพิ่นสิ เป็นหัวหมองออกก่อนนี่
แต่ก็บางหันนั้นหัวเนาะ
จ้ะ
ที่เราเก็บบางอย่าง
เอ้ยบ่ได้บ่ได้พี่ หวานก็สีซ้ำนี่
หัวกระสุน บ่แม่นเห็ดปวกขาวดอกอีหลีครับพี่น้อง นี่นี่เอาหนึ่ง เห็ดปวกจิก
ปวกจิกเจ็บไหม เอ๊ะมีบ่ แต่มีหอนแป๊บมีหอนคอจ้ะ อุ้ยไปแล้วตะกล้อง
ยิกดอกออกวะ
<laughs> บ่ดึงใบใหม่ขึ้น สรุปผลงานของเฮามื้อนี้แล้วตะกล้องเนาะ
แม่นครับผม
เข้าป่านี่ได้รุ่นหัวกระสุนเด้อจ้ะ
ที่แรกว่าสิสรุปผลงานอยู่ป่านะไม่ไหนเนาะ
แม่นจ้ะ บัดนี้ออกมาบ้านจ้ะมาเห็น พี่น้องเพิ่นเก็บอยู่บ้านจ้ะเฮาก็เลยเลาะเบิ่งอยู่ป่าไกลๆบ้านมันจ้ะเต็มตาเลยเนาะ
ป่า แม่นครับผม แม่นครับผม
เอามาเลี้ยงเสียถาดก็เต็มถาดใหญ่จ้ะ ได้เก็บน้ำเพิ่นแล้วจ้ะเห็ดปวกรอบนี้
แต่ว่ามันสิเป็นเห็ดปวกคนละชนิดกับที่เราเก็บมาจากป่าเนาะ
อาจจะเป็นเห็ดปวกจิกจ้ะ
แม่นครับผมมันจากดอกเพิ่นเนาะ
อันนี้เห็ดปวกอยู่ป่านี่เพิ่นสีดอกดำๆขาสันๆเนาะเห็ดปวกเขาดอแถเนาะ
แม่นครับผม
นี่ละจ้ะผลงานโดยรวมก็ถือว่าหมานสุดยอดจ้า จ้าผลงานพาเขาป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเนาะก่อนอื่นก็สิบอกไว้ก่อนว่าป่าแรกนี่แม่น้อยไปป่าน้องจองเนาะแต่ก่อนเนาะก็พออยู่ยุ่มนึงพอบ่หลายจ้ะเห็ดปวกออกมาก็มาหมานอยู่ป่าบ้านจ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวน้อยนำเด้อจ้ามิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้าขอบคุณ
แม่นครับผม
FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้าเอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าว่ามิวน้อยสิพาไปหาอีหยังเฮาสิโศกสิมานอีหยังแน่จ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม